ครับในฐานะที่เป็นคนเสื้อแดงนะครับ เป็นแกนนำคนเสื้อแดง มาก่อนนะครับ แล้วก็ได้ฟังคลิปเสียงจากท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับนายกคุณกับอดีตนายกฮุนเซน ก็บอกตรงๆนะครับว่าคาดไม่ถึง แล้วก็ นะครับว่า ไม่น่าเชื่อว่าผู้นำของประเทศเราจะ มีแนวความคิดอย่างนี้ นะครับเพราะว่า พวกผมในฐานะที่สนับสนุน พรรคเพื่อไทย นะครับมากันตลอดมานะครับมาพบมาปะมาเห็นวิธีการพูดหรือวิธีการนำเสนอในลักษณะนี้นะครับผมนำเรียนพี่น้องนะครับว่า คนเสื้อแดงพวกเราก็ จะต้องตาสว่างกันสักทีแหละครับว่าขณะนี้เราสมควรที่จะต้องสนับสนุน พรรคเพื่อไทย คุณแพทองธาร หรือว่าคุณทักษิณ นะครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีกันต่อไปหรือไม่ อันนี้ผมนำเรียนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องคนที่เป็นแกนนำระดับจังหวัดก็ดีหรือแกนนำที่อยู่ต่างจังหวัด นะครับใครที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันนะครับอาจารย์เฉลิมจังหวัดปราจีนบุรีขอประกาศ นะครับยืนยันชัดเจนนะครับขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี แสดงความรับผิดชอบครับด้วยการลาออกหรือจะเป็นการยุบสภา แล้วก็ต้องบอกกันแล้วนะครับว่า กับพรรคเพื่อไทยกับคนเสื้อแดงอย่างพวกเราก็คงจะลาพอกันที นะครับลาพอ จะไม่สนับสนุนกันอีกต่อไป เพราะว่า ท่าน เราไว้วางใจให้ท่านเข้าไปบริหารบ้านเมือง เราไว้วางใจให้พวกท่านเข้าไปเป็นตัวแทนของพวกเรา แต่พวกท่านกลับไม่ได้คิดถึงพวกเรา พวกท่านคิดถึงแต่ผลประโยชน์คิดถึงแต่อะไรผมไม่ทราบนะครับ สามารถที่จะเอาคนในแผ่นดินนี้ นะครับไปเป็นเครื่องเซ่นสังเวย ให้แก่ ผู้นำต่างประเทศ ถือว่า คบไม่ได้นะครับ คบไม่ได้แล้ว ท่านยอมขายคนในชาตินี้เพื่อให้แผ่นดินให้คนในแผ่นดินอื่นเนี่ย ผมถือว่าเราคงไปไม่ไหวแล้วครับ แต่ด้วยเจตนาใดผมไม่ทราบนะแต่ผมบอกคำเดียวว่า ไม่ถูกหรอกครับ ไม่ถูกหรอกครับ สติปัญญาของคนเป็นผู้นำทำได้แค่นี้หรือ นะครับการเจรจาความเมืองหรือการเจรจาเรื่องของใดๆก็ตาม มันจะต้องเป็นมีหลักการ มีหลักกฎหมายมีหลักความชอบธรรม ไม่ใช่เอาความรู้สึกส่วนตัวแล้วเอาไปเจรจาความเมือง ผมถือว่าเป็นการพลาดครั้งยิ่งใหญ่ประเทศไทยตั้งแต่ตั้งประเทศมานะครับตั้งแต่ปี 1800 จนถึงปัจจุบันนี้ ผมไม่เคยเห็นผู้นำยุคใดสมัยใดในแผ่นดินนี้ ที่จะอ่อนด้อยประสบการณ์และก็ ไม่รู้เรื่องวิธีการทางการทูตหรือไม่รู้เรื่องวิธีการที่จะเจรจาประสานงานทำให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น กับบ้านพี่เมืองน้องบ้านใกล้เรือนเคียงผมไม่เคยคิดว่าพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณแพทองธารจะพูดได้ถึงขนาดนี้บอกตรงๆครับว่าเสียใจ ขอรบครับขอบพระคุณ
คืนจะรอลงมาเยี่ยวไปลงมาทันที2 วันแล้วอนุทินก็ไม่ยอม กินอะไรไว้ติมอ่ะ นะ กินอะไร เรื่องใหม่เหรอ ฮะ ภูมิใจไทยก็ถอนออกมาเขาภูมิใจไทยถอนออกมา ไม่ได้ถอนคือ เป็นการคุยหารือกันโดยการส่วนตัว โดยละเอียดลึกๆแล้วผมว่าบางที จากความเข้าใจด้วยว่าบางทีก็น่าเห็นใจนายกช่วงนี้เพราะว่าปัญหาหลายๆอย่างรุมเร้าไม่ว่าปัญหาด้านชายแดนปัญหาเรื่อง การบริหารราชการแผ่นดินตอนนี้มันก็มีปัญหาไปหมดพูดถึงไม่ว่าปัญหาเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่ง การทำงานของนายกบางที ความต้องการของท่านจริงๆผมว่าถ้าต้องการไม่อยากให้มีความรุนแรง ระหว่างชายแดนกันมากกว่าบางที ไม่อยากให้ประชาชนตามแนวชายแดนเดือดร้อนมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจตามแนวชายแดน แล้วก็ความสูญเสียของบรรดาทหารทั้งหลายก็พยายามจะเซฟกันถึงที่สุดนะครับบางทีในการคุยเจรจากับท่านฮุนเซนเดี๋ยวบางทีมันเป็นคุยหลังบ้านมันอาจจะมีคำพูดคำจาที่อาจจะแบบล่อแหลมไปในทางที่คนเอาไปตีความได้หลายๆอย่าง คนไม่ชอบอาจจะไป ท่านไม่จงรัก ขายชาติมั่งนู่นนี่นั่นบ้างคนที่เข้าใจท่านบางทีก็เข้าใจบางที ต่อสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้มันต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันต้องร่วมมือร่วมใจกันฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้เราคนไทยเหมือนกันทุกคนรักประเทศชาติทุกคนผมก็รักประเทศชาติรักสถาบันเหมือนกันบางทีค้าขายตรงนี้มันก็มีผลต่อปัญหาเศรษฐกิจถ้ารัฐบาลบริหารงานไม่ดีมันก็มีผลต่อ รากหญ้าอย่างเราอาชีพค้าขายตอนนี้ก็มีผลกระทบเดือดร้อนกันหมดค้าขายไม่ค่อยดีกันเงียบเหงากันหมดมีผลเหมือนกันหมดบางทีเราต้องช่วยกันนะหันหน้ามาช่วยกันบางที อะไรที่มันก่อให้ความแตกแยกภายในชาติหรืออะไรที่มันทำให้เป็นบ่อเกิดเห็นความแตกแยกของคนในชาติ ในตอนนี้พูดถึง
ในส่วนของคนเสื้อแดงปราจีนบุรีได้มีการแสดงท่าทีหรือมีการพูดคุยเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างคะ
คนเสื้อแดงในพื้นที่ปราจีนบุรีก็ ความคิดหลากหลายนะครับแล้วแต่จิตใจของแต่ละคนความคิดของแต่ละคนคือแสดงอ่ะเรามีความคิดเห็นที่ว่าเราเคารพซึ่งกันและกัน คือความคิดเห็นคนเราอ่ะบางทีคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีคนถูกใจไม่ถูกใจก็มีแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนเราก็ไม่ได้เคยไปละลาบละล้วงหรือไปต่อว่าซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันพูดถึงเสื้อแดงในพื้นที่ คุยกันคนไม่ชอบก็คุยกันไปคนชอบก็ว่ากันไปแต่คือนั่นด้วยเหตุและผล บางทีอยากจะเข้าใจประเด็นนี้ว่าเสื้อแดงในพื้นที่ ของพรรคเพื่อไทยผมเนี่ยบางทีก็ในส่วนตัวแล้วไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงอำนาจอะไรที่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยหรอกบางทีแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของคนเสื้อแดงในพื้นที่ที่ต่อสู้มาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่เริ่มต้น ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ไว้ประสานงานสำหรับมวลชน สอบถามความเคลื่อนไหวหลายๆอย่างเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยมาประสานงานด้านนู้นด้านนี้มาสอบถามกันคล้ายๆว่าเป็นตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางบางทีเพราะผมมันชัดเจนบางที ชัดเจนในทางการเมืองก็ต้องยอมรับว่าการต่อสู้ของผมอ่ะผมไม่มีอะไรต้องปิดบังผมชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นวันแรกจนถึงวันนี้ผมก็ยังชัดเจนอยู่เหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือความชอบคนเราอ่ะมันมีไม่เหมือนกัน คนเกลียดก็เกลียดกันไปแต่ขออย่างเดียวว่าอย่ามาละเมิดสิทธิซึ่งกันและกันคือให้เคารพ ซึ่งกันและกันอ่ะไม่มีต้องมีการต่อว่าไม่ต้องมีการต้องมา ด่าเก่ากล่าวร้ายใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันบางทีตรงนั้นต้องเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ผมเวลาผมค้าขายเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรก็ปกติอ่ะคือคนมากินก็ปกติบางทีคนมาทานที่ร้านผมอ่ะลูกค้าประจำเขาจะรู้กันดีว่าร้านผมอ่ะคือไม่ได้มีผลประโยชน์ทางการเมืองกับใครทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเราค้าขายเรามีความชื่นชมชื่นชอบตัวบุคคลผู้นำแต่ละคนเราก็ชื่นชอบของเราโดยสิทธิเสรีภาพของเราเราก็อยู่ในจุดของเราแต่ขออย่างเดียวอย่ามาละเมิดสิทธิของผมในการค้าขายในการทำกิจกรรมทางครอบครัวเนี่ยบางทีต้องเคารพสิทธิซึ่งกันและกันแค่นั้น
แล้วทางร้านเรามีความเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยยังไงบ้างคะ
ทางร้าน ผมก็ว่าไม่ถึงขนาดจะต้องโดยตรงลงทีอ่ะ คล้ายๆว่าเป็นที่ประสานงานมากกว่าบางทีใครอยากรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็มาสอบถามร้านผมอ่ะเพราะเขาไม่รู้จะไปถามร้านไหนอ่ะคือประจินอ่ะ ถ้าขึ้นชื่อคนเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยเสื้อแดงโดยตรงชัดเจนที่สุดอ่ะก็คือมีร้านผมที่เปิดตัวชัดเจน นอกนั้นก็เป็นเสื้อแดงอาจจะไม่เปิดตัวชัดเจนเหมือนผมอ่ะอย่างผมอ่ะมันก็เป็นจุดศูนย์กลางก็ว่าชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ในด้านรูปภาพข้อความต่างๆนานาที่ต่อสู้กันมาคือคนประจินอ่ะก็รู้อ่ะว่าร้านผมอ่ะเป็นร้านผัดไทยเสื้อแดงเป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วในการค้าขายแต่ไม่เคยใช้ความรุนแรงหรือว่าไม่เคยไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อน
ค่ะนอกจากนี้อยากจะฝากอะไรไหมคะ
ฝากอะไรเกี่ยวฝากอะไรถึงใครครับพูดถึง
ค่ะถึงทุกคนทั่วไปนะคะ
อ๋อประชาชนคนทั่วไปก็อยากจะฝากว่าอยากให้คนไทยด้วยกันน่ะ ตอนนี้คือเราต้องร่วมมือร่วมใจสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อประเทศชาติของเราคนไทยรักประเทศชาติทุกคนแหละครับไม่มีใครไม่รักประเทศชาติหรอกในการกล่าวหา หรือว่าไปกล่าวร้ายคนอื่นเนี่ยบางทีไปคุยอะไรที่มันรุนแรงเกินไปบางทีเราก็ต้องมีความคิดคนเรามีการศึกษาทุกคนแหละครับอย่างผมก็มีการศึกษาแต่น้อยแต่ความคิดมันต้องมีบ้างบางทีใช้วิจารณญาณในการ